สิ้นเดือนนี้เนี่ยมีที่ให้ช็อปอีกเพียบเลยนะครับ ก็เรียกว่าไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ช่วยคนไทยสร้างงานด้วยกันนะครับ อย่างอีกงานหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะโดยกรมการศาสนา จัดงานใหญ่นะฮะงานมหกรรมสีสันแห่งศรัทธาพัฒนาชุมชนพลังบวรครับท่านผู้ชมฮะบอกเลยนะฮะว่างานนี้คือครั้งแรกที่รวบรวมความงดงามของ 5 ศาสนา มาไว้ในงานเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางศาสนา ศาสนาวัตถุล้ำค่าที่หาดูได้ยากเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมบันเทิงด้วย ที่สำคัญท่านผู้ชมคุณโอฮะ
ค่ะ
ยังมีสินค้าดีจากชุมชนกว่า 17 จังหวัดภาคกลาง อาหารอร่อยอร่อยสำหรับงานนี้นะครับที่ยกมาเสิร์ฟความอร่อยแบบจัดเต็มเลยที่ Paradise Park 11 โมงถึง 2 ทุ่ม ก็เท่ากับว่าที่ Paradise Park นะครับก็ช่วงห้างเปิดนั่นแหละ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม มีวันนี้กับวันพรุ่งนี้เริ่มกันตั้งแต่ 11 โมงนี่ไปกันได้เลยนะครับ
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้จัดงานมหกรรมสีสันแห่งศรัทธาพัฒนาชุมชนพลังบวรขึ้นที่บริเวณศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์นะครับทั้งหมด3วันด้วยกันก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่างๆไม่รู้จะไปไหนนะครับอยากรู้ว่า เรื่องของเครือข่ายทางศาสนาเขาได้มีการนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงแล้วก็มาต่อยอดเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมอย่างไรก็มาได้เลยครับและที่สำคัญที่สุดคือมาแล้วอย่าลืมบอกคนอื่นชวนคนอื่นมาต่อด้วยนะครับที่นี่ของดีนะครับถ้ามาแล้วท่านจะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับของดีของอร่อยสินค้าดีอยู่ที่นี่ครับเชิญครับ
โอ้แล้วก็ศิลปินดารามาร่วมสร้างสีสันกันสนุกสนานเลยถือว่าเราไม่เคยได้ยินงานลักษณะแบบนี้นะเป็นการรวมตัวกันหรือว่ารวบรวมความงดงามของทั้ง
ค่ะ
5 ศาสนามาอยู่ในงานเดียวเลยนะฮะ Paradise Park วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ